เฟรชให้กินโอ้ oh, รีบไปเลย <laughs> กินอย่างดีเลยแน่เนื้ช คนวัว red can. s แ l i หมู red coconut เก็ถามว่าเป็นเนื้อวัวหรือว่าเป็นกระดูกว่ากลัวมาเขาติดคอรสคุหมอรอร่อยไหมเอาอีกไหม มาเหมือนหมาไทยเลยมืนหมาไทยเลย